บอกว่าพี่เป็นโรคกรดไหลย้อนพี่จะบอกว่ามีเคล็ดลับอะไรยังไง
คือต้องบอกงี้คือกรดไหลย้อนเนี่ยจะบอกให้เลยว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันเกิดขึ้นจากอะไรรู้ไหมมันเกิดขึ้นมาจากเป็นโรคกระเพาะก่อนคือไม่ใช่กระเพาะรักเธอดิไม่ใช่นะไม่ใช่กระเพาะรักเธอดิไม่ใช่นะ คือเป็นโรคกระเพาะจริงๆนี่แหละคือไอ้โรคกระเพาะเนี่ยมันคือเกิดต้นเหตุมาจากคือกินอาหารไม่ตรงเวลากินอาหารรสจัดเกินไป อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็หลังจากนั้นมันจะพัฒนานะที่สำคัญที่สุดไอ้พวกที่แบบกินแล้วนอนอย่างพี่เนี่ยเป็นเมื่อก่อนเล่น Camfrog ไงเออเมื่อก่อนสมัยก่อนเล่น Camfrog ดูห้องนู้นห้องนี้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ดูอะไรพี่
ดูห้องอ่ะดูธรรมดาห้อง
ดูห้อง
แหมมึงก็ถาม ไม่ต้องถามก็ได้ไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ต้องถามก็ได้หิวก็กินตีสองตีสามกินเสร็จก็นอนคราวนี้แม่งก็โอ้โหร้อนเนี่ยแสบขึ้นมาโอ้โหแม่งทรมานมันจะร้อนหน้าอกพี่เนี่ยเป็นหนักถึงขั้นที่ว่าเวลานอนเนี่ย ต้องหนุนเตียงนอนขึ้นมาอย่างเงี้ยคือนอนตรงๆอย่างนี้ไม่ได้ต้องนอนอย่างเงี้ยตัวตรงอย่างเงี้ย ดูดิแม่งเหมือนนอนมนุษย์อวกาศอะเหมือนนอนอยู่ในยานอะ โคตรทรมานเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามเนี่ยก็ไปหาหมอก็รักษานู่นนี่นั่นหมอก็ให้ยามากินแต่ทีเนี้ยในมุมของการรักษาทางหมอก็รักษาไป แต่อีกอันหนึ่งก็คือได้ตัวเสริมมาตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนิว ขอขอขอหน่อย มีสามตัวนี้ นี่นี่
พี่พกไปสามกล่องเลยเหรอ
ไม่จริงๆคือคือตอนเช้าเรากินตัวนี้ ยู อาร์ ดี คือตัวเนี้ยมันทำจากไข่ขาวเออเป็นผงโปรตีนจากไข่ขาวแล้วก็มีกล้วยผงกล้วยน้ำว้าคือถามว่ากินตัวนี้ก่อนทำไมเพราะว่าตื่นเช้าก็มากินก่อนเลยนะเขย่าเขย่าเขย่าใส่กระป๋องเชคเขย่าเขย่าหรือว่าจงจงจงเงี้ยให้มันละเอียดมันทำจากไข่ขาวแล้วมันก็มีผงกล้วยน้ำว้าไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้มันจะมีเมือกเนี่ยในท้องและในกระเพาะเราเนี่ยมันก็จะเป็นเมือกเนี่ยมาเคลือบกระเพาะเอาไว้แต่อันเนี้ยพอเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไปช่วย ช่วยทำให้กระเพาะเรามันแข็งแรงแล้วมันก็คือจะหลั่งเมือกทั้งวันเออในการที่มาโปรเทคไม่ให้กระเพาะเราแสบเจ็บคือกระเพาะเนี่ยเวลาที่มันแสบนะมันนิดนึงมันก็เจ็บแล้วอะ ไอ้ประเด็นต่อมาที่โคตรทรมานเลยก็คือ แม่งเลอไม่ออกคือเลอไม่ออกปุ๊บมันก็จะแบบโอ้โหแบบจะอ้วกจะอึดอัดจะแน่นท้องจะบวมๆแบบแล้วพอมันจะเลอมันจะขึ้นมาติดอยู่เงี้ยติดเงี้ยแล้วมันมีอะไรติดอยู่ที่คอนี่ ตัวนี้ จี อาร์ ดี อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นเม็ดๆอย่างงี้ นี่ แล้วอันนี้โคตรดีเลย พอกินเข้าไปนะ แม่งตด แล้วก็เลอแล้วที่สำคัญเนี่ยเลอเนี่ยนะเป็นเป็นกลิ่นมิ้นท์อ่ะมันจะช่วยทำให้แบบเราไม่อึดอัดท้อง เอออันนี้ดีอันนี้อันนี้คือ เย็นกินอีกเม็ดหนึ่งอันนี้เก็บไว้ก่อนส่วนไอ้ตัวนี้ไอ้นี่ก็สำคัญไอ้ตัวนี้คือ พี อาร์ ดี นี่อ่ะเห็นไหมเนี่ย อ่า ไอ้ พี อาร์ ดี เนี่ยกินสองซองนะ จำไว้นะธรรมดาในนี้เขาเขียนให้กินซองเดียวละลายผลิตภัณฑ์หนึ่งซองนะในน้ำหนึ่งร้อยมิลเนี่ยนะแล้วก็กินเนี่ยอันนี้คือก่อนนอนเนี่ยนะ แต่ผมบอกเลยผมไม่กินซองเดียวกินสองซอง เชื่อผมใส่สองซองใส่น้ำแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่ากลิ่นมันจะเหมือนมะนาวอ่ะในนี้เนี่ยนะมีจุลินทรีย์อยู่นะ ห หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านตัวโคตรเยอะแล้วผมกินเนี่ยสองซอง คูณสองเข้าไป นะไอ้จุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์ดีนะไม่ใช่ไม่ใช่จุลินทรีย์เลวเดี๋ยวดีก็จุลินทรีย์จะกลัวจะตกใจไม่ต้องตกใจเป็นจุลินทรีย์ชั้นดีชั้นเลิศคนที่ถ่ายไม่สุดคือพูดง่ายๆขี้ไม่สุดน่ะขี้แล้วอุ้มเหมือนมีอะไรอยู่ในท้องกินตัวนี้รับรองได้เลยว่ากินไปเรื่อยๆนะสักอาทิตย์นึงเดี๋ยวเห็นผลคุณขี้สบายขี้คล่องขี้สุดขี้สวยเป็นลำสวยงามลอยน้ำไม่มีจมดิ่ง นี่ กินอันนี้เฮ้ยเรื่องจริงนี่เรื่องจริงอันนี้กินเองจริงๆยอมรับว่ากินเองนะ แต่ พอดีเขารู้ว่าผมกินไงเขารู้ผมสั่งเขาเลยติดต่อมาบอกคุณหนุ่มเนี่ยคุณหนุ่มกินแล้วเนี่ยขอซื้อในวันกรรชัยหน่อยได้ไหมอย่างที่บอกไปไงว่าได้ตอนนี้ราคาถูกอยู่ก็ขายไงก็ขายคือได้ตังค์ด้วยแล้วก็กินเขาก็ส่งมาให้กินอีกต่างหากด้วยอันนี้คือสบายเป็นโชคสองชั้นก็เลย ก็เลยยืนยันว่า ไม่ใช่มาแบบโอ้ยไอ้หนุ่มเอาอีกแล้วมาขายให้กูดูมาหลอกกูหรือเปล่านู่นนี่นั่นบอกไว้เลยนะว่า ยอมรับอันเนี้ยเขาซื้อเป็นสปอนเซอร์แต่กินจริงๆไง กินจริงๆถึงกล้าที่จะขายกล้าที่จะพูดให้ไม่งั้นไม่กล้าหรอกเดี๋ยวโดนด่าเออ นั่นแหละ
พี่มีให้ผมไปลองสักกล่องไหมพี่
หาซื้อเองเพราะขออย่าขอจะใช้คำว่าขอเพราะว่า บางทีก็ อยากจะอยากจะหายจากโรคเนี่ยไม่ใช่ไปขอเขาแล้วหายก็ต้องลงทุนสักนิดมันก็ไม่ได้แพงอะไรคือถ้าอยากรู้ก็คือเข้าไปใน Google หรือว่า Facebook นะไป search คำว่าเนี่ยฮาชิ อย่างเงี้ยนะ H A S H I ฮาชิ นะฮาชิ พี อาร์ ดี ฮาชิ ยู อาร์ ดี หรือว่าฮาชิ จี อาร์ ดี นี่ จี อาร์ ดี อันนี้เป็นที่ผมชอบกิน search ให้ดูก็ได้นี่เห็นไหม ขึ้นมาอย่างนี้เลยฮาชินี่ เท่านั้นเองไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไปซื้อตามตัวแทนสั่งเอา อันเนี้ยถือว่า work นะส่วนราคาก็แล้วแต่เขาจะจัดโปรโมชั่นไม่รู้ยังไงแต่อันเนี้ย ตอนแรกเสียตังค์แต่วันนี้พอเขามาเป็นสปอนเซอร์ในรายการเนี่ยมามาซื้อเทปเนี้ยได้กินฟรี happy ตรงนี้แหละคือตอนนี้ผมมาดีขึ้นแล้วหายแล้วแต่ว่าคือกินแบบเอาไว้แบบป้องกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หมายความว่าโอ้กูไม่เป็นกูไม่กินไม่ใช่นะคือกินเอาไว้คือกระเพาะอย่างอย่างตัวนี้อย่างที่บอกไปไงคือเอ่อทำให้กระเพาะมันแข็งแรงมีเมือกมาเคลือบกระเพาะนะเรากินอะไรเข้าไปมันก็กระเพาะเราทนทานหน่อยกระเพาะเราเนาะส่วนตัวนี้มันก็จะขับลมถึงคุณไม่ได้เป็นอะไรคุณก็กินได้ให้มันแบบให้มันตดให้มันเลอให้มันแล้วมันกลิ่นมันหอม ส่วนตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยแนะนำมากๆกินสองซองก่อนนอนนะ
พอพอเออพี่
เหรอ
เพราะตอนนี้พี่ขายเขาเยอะมาก
โอเค เอามาโอเคนั่นแหละตามนั้น